มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง
พ่อจะทำยังไง พ่อเล่นได้สูงเมื่อไหร่พ่อมาเล่นในไฟกันคะ
10
ลาก่อน
วางให้พ่อ
12 9 12 เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว 12 ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค 4 4 สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค ใช้การ์ดป้องกันนะ ใช้การ์ดป้องกัน ไม่นะ ตาฉันแล้ว 2 เสี่ยงดวง ตาฉันแล้วที่หลังละกัน 2 ตาฉันแล้ว 12 ใช้การ์ดป้องกันนะ ใช้การ์ดป้องกัน ไม่นะ ตาฉันแล้ว 12 ไม่นะ ดวงไม่ดีเลยวันนี้ โหยเกือบชนะแล้วเชียว
แม่งเจอแต่
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ตำนานเวฟตำนานโพใส่คอตุมอย่างเงี้ยแชมเปี้ยนลีกนะเนี่ย
ได้เล่นเป็นคนที่สอง 6 12 3 12 เสี่ยงดวง เลือกเมืองที่จะโจมตีเลย ตาฉันแล้ว 2 ตาฉันแล้ว 10 10 ใช้การ์ดป้องกันนะ ใช้การ์ดป้องกัน ตาฉันแล้วแลนด์มาร์ค 10 สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค 12 ไม่นะ โหยเกือบชนะแล้วเชียว มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย 12 เสี่ยงดวง ตาฉันแล้วแลนด์มาร์ค 12 สร้างแลนด์มาร์ค 12 เย้ เมืองถูกยึดไปแล้ว 2สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค 11เจ๋งอะ
เมืองถูกยึดไปแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค ใช้การ์ดป้องกันนะ
ใช้การ์ดป้องกัน
ไม่นะตาฉันแล้ว12 ไม่นะ
ตาฉันแล้ว
10ตาฉันแล้ว2เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย สร้างแลนด์มาร์ค 10สร้างแลนด์มาร์ค ไม่นะ
ว้าวสายชาร์จในนั้น
4
แบบพอจะหมดอะ
ตาฉันแล้ว9ไม่นะ ดวงไม่ดีเลยวันนี้ โหยเกือบชนะแล้วเชียว